ตามฉายจริงๆมันต้อง28ซึ่งผ่านมาแล้วเนี่ยแต่ว่ามันก็ฉายไม่ได้เนาะเขาก็เลยขยับไปอีกสัปดาห์หนึ่งซิเป็น6สิงหาก็ท่าทางก็น่าจะฉายไม่ได้อยู่ดี
อืมอืมอืม
ดูจากบรรยากาศแล้ว ในกรุงเทพและปริมณฑลก็น่าจะฉายไม่ได้
อืม
น่าจะไปอยู่น่าจะไปน่าจะเป็นที่อื่น
ที่อื่นมีที่ไหนครับ
แต่ถ้าเข้าจริงๆก็คงที่ อื่นอ่ะที่ไม่ใช่กรุงเทพและปริมณฑลอ่ะเพราะมันปิดไง
อืม จ้ะ
ก็มันปิดอ่ะก็อาจเราอาจจะต้องไปดูที่เชียงใหม่
ใช่
อืมอืม
ดูที่เชียงใหม่หรืออาจจะต้องไปดูที่
เชียงใหม่ได้เหรอ
เชียงใหม่เยอะไหมวะ
เยอะนะเชียงใหม่อ่ะ
งั้นก็ไปดูที่ ลำปาง รูลำปาง
ไหนก็ได้ที่มันน้อยๆอ่ะ คิดว่าได้
เออ
แต่ว่าเราเดินทางข้ามจังหวัดกันไม่ได้นี่
แต่ถ้า ไม่ได้ก็ไปกักตัว14วันได้ก็ไปกักตัว14วัน
เพื่อดู
ยอมยอมไป
ก็ไปรอดู
หนังเรื่องเดียว
กักตัว <chuckles>
กักตัว 14 วันนะฮะทุกผู้ชมเขานำเสนอทางออก
เพื่อหนังเรื่องเดียวกัน
เขาให้เรากักตัว 14 วัน
อ้าว
คือก่อนวันฉายเนี่ย 14 วันเนี่ยคุณเดินทางไปต่างจังหวัดเลย คุณกักตัวครบ 14 วันปุ๊บ
คุณอยากดูไหมอ่ะคุณอยาก
คุณดูหนังนะครับผม พอดูจบปุ๊บ คุณขับรถกลับบ้านเกิดคุณ คุณก็ต้องกักอีก 14 วันนะครับผม
คุณอยากดูหนังที่มันเป็นบล็อกบัสเตอร์ที่ควรที่จะต้องดูในโรงภาพยนตร์ปะล่ะ มันควรที่จะดูในโรงภาพยนตร์ไง เพราะหนังมันควรที่จะดูในโรงภาพยนตร์มันก็ต้องไปรอดูแต่ว่าระดับของ อะไรนะ DC ของ Warner Brothers อ่ะ Warner เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้น่าจะฉายอยู่ประมาณ น่าจะเข้าโรงประมาณอยู่ 2-3 สัปดาห์จากนั้นเราก็จะได้ชมทางสตรีมมิ่งครับ
อืม
แน่นอน